สวัสดีครับผมเชฟคิวรพัฒน์นะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยครับมาพบกันในช่วงนี้แน่นอนผมมีเรื่องราวข่าวสาร มาอัปเดตให้กับทางสมาชิกนะครับได้รับชมได้รับฟังกันเอามาแชร์เอามาเล่านะครับกับสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลนะครับในย่านอาเซียนวงการฟุตบอลไทยรวมถึงทางฝั่งของเอเชียด้วยถ้ามันมีความเคลื่อนไหวที่มันเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยของเราผมก็จะหยิบยก เอามาแชร์เอามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับวันนี้เองมีอยู่ 3 เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของโควต้าอาเซียนเรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องราวของสื่อเวียดนามที่กำลังเป็นประเด็นร้อนกันอยู่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าโค้ชปาร์คหัวร้อนนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ วีลีกอยู่พอสมควรในเรื่องของการไม่สนับสนุนทีมชาติในเรื่องของการพัฒนานะครับประเด็นที่3ครับประเด็นของ ทางเจลีกนะครับผมก็จะหยิบยกมาพูดกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วกันเนาะนะครับเอาเข้าประเด็นแรกกันก่อนครับเป็นประเด็นของสื่อมาเลเซียนะครับล่าสุดนี้ได้ออกมาพูดถึงอิรฟานแฟนดี้นะครับ เด็กยักษ์ของทาง BG ปทุมนะครับหลังจากที่ BG ปทุมนั้นนะครับได้โพสต์อย่างเป็นทางการว่าต่อสัญญากับอิรฟานแฟนดี้อย่างเป็นทางการนะครับสื่อของทางมาเลเซียเนี่ยได้บอกว่าสโมสรไทยนะครับอย่าง BG ปทุมได้ขยายสัญญาให้อิรฟานแฟนดี้กองหลังทีมชาติสิงคโปร์นะครับลุยในไทยลีก1ในปีหน้านะครับสิ่งนี้นะครับถูกประกาศขึ้นผ่านทางโซเชียลนะครับมีเดียอย่างเป็นทางการอิรฟานแฟนดี้นะครับได้เซ็นสัญญายาวกับทางสโมสร BG ปทุมนะครับโดยไม่เปิดเผยรายละเอียดในการเซ็นสัญญาในครั้งนี้นะครับการแถลงข่าวที่ออกมานั้นระบุว่านะครับผลงานของลูกชายระดับตำนานของทีมชาติสิงคโปร์นะครับอย่างแฟนดี้อัลมัดนะครับเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้พวกเขานั้นต่อสัญญากับอิรฟานแฟนดี้นะครับในขณะเดียวกันนั้นนะครับอิรฟานแฟนดี้ครับก็มีความสุขมากในการเล่นกับทางสโมสร BG ปทุมและเขาเองขอบคุณสโมสรที่เชื่อมั่นในความสามารถและคุณภาพของเขานะครับซึ่งอิรฟานแฟนดี้ก็มีบทสัมภาษณ์ด้วยนะครับบอกว่า BG นั้นนะครับมีระบบการจัดการที่ดีพวกเขาดูแลนักเตะเป็นอย่างดีนั่นคือเหตุผลที่ผมตกลงที่จะเซ็นสัญญาระยะยาวนะครับผมพร้อมที่จะสู้กับทางสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้นะครับอิรฟานแฟนดี้ได้กล่าวไว้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับโควต้าอาเซียนนะครับแน่นอนว่าผลงานของอิรฟานแฟนดี้ไม่มีใครไม่ยอมรับนะครับทุกคนไร้ข้อกังขากับผลงานของเด็กคนนี้นะครับด้วยรูปร่างที่ใหญ่โตเล่นเซนเตอร์แบ็กอย่างดุดันนะครับการเลี้ยงตัวผ่านเขานั้นยากมากสำหรับอิรฟานแฟนดี้และยืนคู่กันกับวิกเตอร์และตูนเยสได้ดีเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าอายุอานามจะห่างกันค่อนข้างเยอะแต่ผลงานของเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาสำหรับอิรฟานแฟนดี้นะครับแน่นอนหลายคนถามเข้ามาว่าทำไมสื่อของสิงคโปร์ไม่ค่อยพูดถึงวงการฟุตบอลของพวกเขาพูดถึงนะครับแต่ค่อนข้างน้อยเพราะว่ากีฬาประจำชาติของเขาอ่ะไม่ใช่ฟุตบอลนะครับสำหรับสิงคโปร์เองนะครับมันก็เลยไม่ค่อยมีข่าวคราวมาจากทางฝั่ง สื่อของทางสิงคโปร์เลยนะครับและการที่ไทยลีกของเรามีโควต้าอาเซียนตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันช่วยส่งผลในเรื่องของการตลาดได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งในเลข 2 นี้นักเตะอาเซียนนะครับตบเท้าเข้ามาค้าแข้งเยอะกว่าเดิมเยอะกว่าปีก่อนนะครับซึ่งผมก็ยังนับจำนวนไม่ได้และผมเชื่อว่ายังมีเข้ามาอีกล่าสุดนี้ก็เป็นทางสโมสรสมุทรปราการซิตี้นะครับคว้าตัวเอลฟินเข้ามานะครับแล้วก็ได้ข่าวอีกว่าทางชลบุรีจะคว้าตัวลูกครึ่งมาเลเซียนะครับอย่างจูเนียร์เข้ามาเพิ่มอีกด้วยเป็นนักเตะมาเลเซียนะครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนนะแต่ผมได้รู้ข่าวมาจากทางฝั่งของมาเลเองนะครับที่เขาเปิดเผยออกมาว่าทางชลบุรีจะคว้าตัว นักเตะนะครับลูกครึ่งมาเลนะครับเข้ามาเสริมทัพในเลข 2 อีกด้วยนะครับแน่นอนว่ามันเป็นโควต้าอาเซียน ทางราชบุรีก็มีดิซอนนะครับมีโอเจนะครับทางประจวบก็มี ยันโตบัตแน่ นะครับทางฝั่งของเอชจีเมืองทองมีซาโตะมีรังวันรัมนะครับ อู้เยอะครับถ้าจะไล่กันจริงๆเนี่ยนักเตะอาเซียนที่ตบเท้าเข้ามาค้าแข้งในไทยลีกเนี่ยนะครับถือว่าเป็นความสำเร็จนะในเรื่องของการตลาดเป็นความสำเร็จในเรื่องของการเปิดลีกไทยลีกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นลีกเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะครับได้รับการยอมรับนะครับจน นักเตะหลายๆคนที่เคยมาค้าแข้ง ในไทยลีกนะครับอย่างนอชารูซึ่งเขาเองเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะเดินทางไปค้าแข้งยังลีกบ้านเกิดของตัวเองนะครับสำหรับนอชารูนนะครับนอชารูนเองเนี่ยก็ยังได้ทิ้ง ทวนในเรื่องของบทคำสัมภาษณ์ที่ได้พูดถึงวงการฟุตบอลไทยของเราเนี่ยไว้น่ารักมากนะครับเขาเองเนี่ยได้บอกว่าต้องขอบคุณตั้งแต่แรกนะครับ ฉันได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีพวกเขาเองมีความเข้าใจเป็นอย่างดีและมอบจิตวิญญาณที่ไม่มีการแบ่งแยกสำหรับพวกเขานะครับไม่เคยคิดว่าผมนั้นเป็นม้าแก่หรือเป็นผู้เล่นตัวเก่านะครับ เพราะนะครับในทีมของสโมสร BG ปทุมนั้นผู้เล่นในท้องถิ่นพวกเขาหลายคนอายุเท่ากันและแก่กว่าผมเคารพซึ่งกันและกันและนะครับไม่ปฏิเสธ ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ดีนะครับนอชารูเองยังอธิบายถึงเหตุการณ์ในการร่วมทีมนะครับว่าดีมากและก็ทำให้เขาเองนั้นฝึกฝนในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของความเคารพซึ่งกันและกันสูงมากวัฒนธรรมชั้นสูงเคารพซึ่งกันและกันซึ่งครอบครัวของฉันนั้นนะครับสบายใจมากและชอบมากในการอยู่ที่ประเทศไทย ไม่ใช่ทุกคนที่จะพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วแต่เราสามารถที่จะตอบโต้ได้ดีโดยใช้นักแปลทางโทรศัพท์นะครับในไทยลีกมีประสบการณ์มากมายที่ผมเองนั้นจะไม่ลืมนะครับไม่มีอะไรขม แต่ทุกอย่างนั้นหวาน พูดดีมากนะครับสำหรับนอชารูนนะครับเพื่อนร่วมทีมทุกคนทุ่มเทนะครับ เราเนี่ยเหมือนครอบครัวเราเข้าใจกันและกันและก็เคารพในข้อบกพร่องและจุดแข็งของกันและกัน ทำให้เรานั้นสมบูรณ์แบบ BG ปทุมยูไนเต็ดครับโอ้โห พูดแล้วผมยังขนลุกเลยนะครับนี่คือบทคำพูดของนอชารูนะครับผมได้อ่านทีไรผมขนลุกตลอดนะครับ ผมก็ขอบคุณนอชารูเช่นกันนะครับสำหรับการ มา ทำให้ไทยลีกของเรานั้นนะครับมีสีสันมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่านอชารูเองจะไม่อยู่กับทางสโมสร BG ปทุมแล้วผมเชื่อว่าแฟนบอลสโมสร BG ปทุมคงจะไม่ลืมเขาอย่างแน่นอนนะครับนี่คือนักเตะ ที่เขาเคยค้าแข้งในไทยลีกแล้วเขาประทับใจนะครับเขาก็เอาไปบอกต่อที่บ้านเมืองของพวกเขาว่าการที่มาอยู่ในไทยลีกนั้นมันช่วยยกระดับ ฝีเท้าของเขาอย่างเดียวไม่พอแต่ยังยกระดับจิตใจของเขานั้นให้สูงขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับนอชารูเองที่ได้รับไปจากทางไทยลีกนะครับซึ่งเรื่องแบบนี้แหละครับมันจะส่งต่อไปยังรุ่นน้องนะครับของนอชารูเองระดับทีมชาตินะครับใครที่อยากจะมาค้าแข้งในประเทศไทยอาจจะต้องไปปรึกษานอชารูและนะครับว่าไทยลีกเป็นอย่างไรแล้ว เราจะมาเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรคงจะมีการพูดคุยกันซึ่งนอชารูนะครับเขามีเพื่อนในระดับทีมชาติหลายคนที่อยากจะมาเล่นในไทยลีกของเรานะครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของไทยลีกอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเองอยากจะหยิบยกเรื่องนี้มาพูดให้ฟังกันก่อนเป็นประเด็นแรกนะครับก็ถือว่า เป็นความสวยงามของนักเตะคนหนึ่งที่กำลังจะเดินทางจากไทยลีกของเราไป แต่ผมเชื่อว่าความทรงจำที่เขาทิ้งเอาไว้นั้นแฟนบอล BG จะไม่ลืมอย่างแน่นอนรวมถึงแฟนบอลไทยทุกคนด้วยนะครับขอบคุณนอชารูด้วยนะครับเรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของโค้ชปาร์คฮังซอนะครับล่าสุดนี้ก็เล่นเอาวีลีกปั่นป่วนหลังจากที่เจ้าตัวนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของระบบการทำงานของวีลีกว่าไม่สนับสนุน ในระดับทีมชาตินะครับการที่บอกว่าไม่สนับสนุนทีมชาตินี่คือแกบอกว่าวีลีกนั้นใช้แต่กองหน้าตัวต่างชาติไม่ยอมใช้กองหน้าที่เป็นนักเตะภายในประเทศ ก็เล่นเอานะครับวีลีกนั้นปั่นป่วนอยู่พอสมควรและนะครับก็มีการโต้แย้งกันอยู่ค่อนข้างเดือดเพราะหลายๆสโมสรเขาต้องการความสำเร็จและต้องการยกระดับลีกนั้นนะครับให้สูงเทียบเท่ากับทีมชาติของพวกเขาแน่นอนถ้าจะพูดถึงทีมชาติเวียดนามกับวีลีกหรือลีกภายในประเทศของพวกเขานั้น มันค่อนข้างที่จะห่างกันอยู่พอสมควรในเรื่องของคุณภาพนะครับแน่นอนว่าโค้ชปาร์คมาทำทีมชาติเนี่ยประสบความสำเร็จใน 2-3 ปีที่ผ่านมา ตรงนี้นะครับไม่ถูกปฏิเสธแหละว่าประสบความสำเร็จจริงนะครับตอนนี้เองอยู่ อันดับ1นะครับในฐานะของทีมชาติในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยอันดับ Ranking World เนี่ยนะครับอยู่อันดับที่ 93 นะครับสำหรับ ทีมชาติเวียดนามเองนะครับซึ่งเวียดนามเองถ้าจะพูดถึงคุณภาพของพวกเขาเองเนี่ยนะครับ Ranking เนี่ยยังตามหลังฟิลิปปินส์แน่นอนว่าการที่โค้ชปาร์คออกมาพูดแบบนี้ อาจจะเป็นการกระตุ้นให้วีลีกนั้นหันมาสนใจกองหน้า ภายในประเทศบ้าง ซึ่งเรื่องราวแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นในลีกบ้านเมืองของเราแล้วนะครับ ในหลายๆยุคในเรื่องของคำถามที่บอกว่า ทำไมถึงไม่ใช้กองหน้าไทย เพื่อพัฒนาและยกระดับนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ผมเห็นด้วยกับเรื่องแบบนี้นะว่าทำไมถึงจะไม่ใช้ กองหน้าไทยทำไมถึงไปใช้แต่นักเตะต่างชาติทำไมพอศึกษาไปเรื่อยๆพอดูไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัยมันผมเริ่มเข้าใจครับ ว่าทำไม เราจะต้องใช้กองหน้าต่างชาติผมมองว่าการใช้กองหน้าต่างชาติไม่ผิดมันขึ้นอยู่กับการจัดระบบการจัดการของแต่ละสโมสรผมเข้าใจว่าอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าการได้กองหน้าต่างชาติมา กลับกลายเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำในมุมมองของผมเพราะถ้าเกิดว่าสโมสรใดสโมสรหนึ่งเขาเล็งเห็นในเรื่องของระบบการเล่นเป็นหลักโดยไม่ได้อ้างอิงการศาสตร์อย่างเดียวประมาณนี้เหมือนที่เราเห็นแต่ก่อนนะครับบอลไทยเนี่ยฟุตบอลเนี่ยผู้รักษาประตูจับบอลได้ก็ขว้างยาวจับบอลได้ก็สาดยาวอย่างเงี้ยนะครับนักเตะไทยในตำแหน่งของกองหน้าเราจะไม่มีจริงๆถ้าเล่นแบบนั้น พอมาเห็นในยุคของโค้ชอากิระนิชิโนะพอมาเห็นในยุคของโค้ชอิชิเขาทำทีมกันมันเลยทำให้ผมรู้สึกเปลี่ยนมุมมองไปเลยว่าเฮ้ย ไม่ใช่ปัญหา เอากองหน้าต่างชาติมาเล่นในไทยลีกก็ได้ แต่การปรับระบบการเล่นนั้นมีความสำคัญฟุตบอลระบบโค้ชอากิระนิชิโนะทำให้เห็นแล้วโค้ชอิชิทำให้เห็นแล้วนะครับ ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยถ้าเราปรับถูกจุด แต่พอหันไปดูทางฝั่งเวียดนามเองผมมองว่าเขายังไม่ได้ทราบถึงเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะทราบผมก็คิดว่าเขาคงจะต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่โค้ชอากิระนิชิโนะเข้ามาในปี 2018 นะครับโค้ช อิชิเข้ามาในปี 2019 เนี่ยมันทำให้ วงการฟุตบอลไทยของเราเนี่ยเปลี่ยนไปในเรื่องของระบบการเล่น ถึงแม้ว่าบางสโมสรก็ยังสาดตุ้มสาดตุ้มอยู่ตอนนี้ก็ยังมีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ผมก็เห็นอยู่หลายทีมก็เล่นแต่บางสโมสรเองเริ่มปรับครับการบิ้วบอลจากผู้รักษาประตูค่อยๆต่อและเซตบอลกันขึ้นไปนะครับแล้วใช้การ pressing การบีบพื้นที่การ compact การ transition ของทีมเนี่ยเยอะขึ้นนั่นหมายถึงว่าตอนนี้เองเรากำลังก้าวไปสู่ยุคใหม่ในเรื่องของระบบการเล่นนั่นเองนะครับ มันไม่จำเป็นหรอกครับว่าจะต้องใช้กองหน้า ชาวไทยหรือว่าใช้กองหน้าตัวต่างชาติถ้าเราฉลาดคิดฉลาดใช้ นะครับอย่างที่ผมบอกนะมันจะส่งเสริมกันด้วยซ้ำในเรื่องของการพัฒนา นะครับได้ทั้งทีมชาติด้วยได้ ทั้ง นะครับสโมสรและก็ไทยลีกของเราด้วยนะครับผมไม่แปลกใจนะแม้กระทั่งลีกที่สูงกว่าอย่างญี่ปุ่นนะครับหรือว่าเกาหลีใต้เนี่ยนะครับเขาก็ใช้กองหน้าตัวต่างชาติแต่ทำไมเขาถึงได้ไปเล่นในฟุตบอลโลกล่ะ ก็เพราะว่าเขาเล่นฟุตบอลเป็นระบบไงครับ อาศัย ระบบของโค้ชอาศัยความเข้าใจของนักเตะที่ปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็ก นะครับญี่ปุ่นทำให้เราเห็นแล้วอย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราควรที่จะ เดินทาง ตามทางที่เขาได้กุยทางไว้นะเพราะว่าเขาทำสำเร็จแล้วและที่สำคัญเองเรามีความโชคดีกว่าชาติอื่นๆในย่านอาเซียนในเรื่องของการเป็นพันธมิตรที่ดีกับญี่ปุ่นทุกวันนี้มันเริ่มจะผลิดอกออกผลแล้วผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับส่วนทางฝั่งของ เวียดนามนั้นนะครับก็ต้องปล่อยให้เขาลุยกันไปแหละนะครับผมมองว่าตรงนี้เองเขายังอยู่ใน วนอยู่ในลูปเดิมนะครับในเรื่องของการทำฟุตบอลก็ยังอ้างอิงอยู่นะครับเผลอๆเนี่ยทำทีมแพ้ ในปีหน้าก็อาจจะโทษว่าทำไมถึงไม่ผลักดันกองหน้าตัวต่างชาติก็มาเป็นข้ออ้างกันแหละเหมือนที่ไทยเราเคยอ้างกันมาแบบนี้ เราคิดผิดกันมาโดยตลอดครับ นะครับเรื่องสุดท้ายครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเรื่องราวของทางเจลีกนะครับนักเตะไทยของเรานะครับอย่างน้องเจชนาธิปสรงกระสินธ์จะเดินทางกลับนะครับเจลีกในวันที่2มกราคมนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าแคมป์ในวันที่18ใช้เวลากักตัวอีก14วันนะครับอีกเรื่องนึงนะครับหลายคนถามเข้ามาบอกว่าพี่เชฟครับน้องเจจะกลับได้หรือไม่เพราะเขาไม่ เปิดประเทศนะครับเขาไม่บุคคลต่างชาติเข้าล่าสุดนี้นะครับเท่าที่ผมทราบมาคือเขามีบัตรเฉพาะคนญี่ปุ่นนะที่อยู่ญี่ปุ่นก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะมีบัตรนะครับเพื่อที่จะแสดงตัวตนว่าเขาเองไม่ได้มาจากโซนทางยุโรปนะครับไม่ได้ไปคุกคีตีโมงทางนู้นนะครับก็สามารถเข้าได้ตามปกตินะครับส่วนทางน้องอุ้มนั้นผมยังไม่ทราบตารางที่ชัดเจนแต่เคยมีการพูดคุยกันไว้นั้นก็คือวันที่10มกราคมนะครับก็แล้วแต่สโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับที่เขาจะเรียกเก็บตัวอย่างไร อาจจะไปก่อนก็ได้หรือหลังนะครับเวลาที่กำหนดก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับทางนักเตะแหละว่าเขาเองจะสะดวกตอนไหนนะครับแน่นอนว่า2นักเตะไทย ไปครั้งนี้ก็จะพ่วงน้องไปด้วย1คนนะครับอย่างเจ้ายะสิทธิโชคพาโสนะครับก็มาจับตาดูกันในเรื่องของอนาคตของนักเตะรายนี้นะครับที่ทำผลงานดีกับตราด จะได้ไปอยู่กับทางสโมสรเก่าอย่างคาโงชิมะนะครับและสโมสรที่หลายๆคนเนี่ยนะครับคาดหวังว่าจะมีนักเตะไทยไปเล่นเนี่ย ผู้ที่คร่ำหวอดในวงการฟุตบอลเจลีกเนี่ยได้ออกมาพูดถึงก็พูดถึงอยู่สโมสรเดียวคือ วอติสนะครับที่เขาเองนี้เลื่อนชั้นขึ้นมาในเจลีก1ในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งวอติสเองก็เคยใช้นักเตะไทยของเรานะอย่างจักริดลาดตระกูลนะครับที่เคยเล่นอยู่กับทางสโมสรบีจีก่อนที่จะย้ายไปที่สมุทรปราการซิตี้นะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่ผมหยิบยกมาฝากกันเนาะนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญเองนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ